รำวงมาตรฐานและวงรำโคน ให้มีการสืบทอดและพัฒนาให้อยู่คู่กับสังคมไทย
พระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน ต้องขอแสดงความรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ เวทีให้เยาวชนได้แสดงความ
วัฒนธรรมกำหนดจัดประกวดดนตรีและการแสดง
ท่านอาจารย์ควรทวนยกนะคะ รับรางวัลนะคะศิลปินแห่งชาติปี 2553 ท่านที่ 4 นะคะ และท่านสุดท้ายนะคะ